สวัสดีครับกลับมาแล้วครับกับ P TEST CAR ครับ วันนี้เป้พามาชมเป็นตัว Toyota Alphard นะครับ ปี 2007 นะครับ ตัว E4 นะครับ ตัวเครื่อง 2.4 Hybrid ครับ โอ้โห คันนี้ปี 2007 นะ คือเป็นรถที่ตอนนี้ลูกค้าถามมาค่อนข้างพอสมควรเลยครับ เพราะว่าราคาจับต้องได้ครับ 500,000 กว่าบาท รถไฮบริดนะ และได้รถตู้ไซส์และฟังก์ชันขนาดนี้นะ สีภายนอกนะ เป็นสีขาวมุกเดิมนะครับของโรงงานนะครับ โดยที่ไฟหน้าเป็นสเปคเดียวกันกับตัวปี 2005 ใกล้เคียงกันมากนะครับ ที่ยังไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์ครับ ตัวไฟหลักเนี่ยจะเป็นฮาโลเจนนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ คือรับมานะครับกับตัวกระจังหน้าครับ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ คือคันก่อนหน้านี้เป้ทำมันจะเป็นรู้สึกจะเป็นโครเมียมนะ แต่ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ในส่วนคันนี้จะมีสเกิร์ตด้านหน้าแล้วนะครับ การขับขี่ การหยอดเลยต้องระวังนิดนึงครับ เพราะว่าโหดูเตี้ยมาก ดูความเตี้ย ดูโทรศัพท์ เตี้ยโทรศัพท์อีกอ่ะ นี่ดูครับอาจจะเตี้ยนิดนึงต้องระวังหน่อยนะครับ หยอดหน่อยโอเคตรงนี้เองที่บอกครับ มุมอับในการจอดชิดนะครับ กระจกตัวนี้ติดรถมาเนี่ย อันนี้ ได้ใช้ไปบอกได้คำเดียวว่าได้ใช้ มันเป็นมุมที่สามารถมองและเห็นระยะตรงนี้ขอบนี้ได้ดีเลยนะครับ ตัวนี้ย้ำนะครับเป็นไฮบริดนะครับ ตัวส่วนนี้นะครับกล้องนะครับ ช่วงการจอดหรืออะไรก็ตามเนี่ยช่วยได้นะ บอกก่อนเลยเป็นประตูไฟฟ้าแล้วใช้งานง่ายครับ เป็นประตูไฟฟ้าสองข้างนะ ยังใช้งานได้ดีครบถ้วนหมด ระบบไฟฟ้าทั้งหมด ยืนยันว่าใช้ได้หมดนะครับ โอเค ตัวนี้เองนะครับที่บอกครับเป็นตัว Alphard Hybrid ตัว E4 นะครับ มีเขาเรียกว่าสปอยเลอร์ด้านบนแล้วที่เป็นไฟเบรกนะทำให้สวยงามขึ้นอยู่แล้วนะ ฝาท้ายอันนี้นะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า แต่เวลาเปิดเนี่ยจะเป็นเปิด manual นะ ต้องดูก่อน manual เปิดเนี่ย manual นะ แต่คำว่าไฟฟ้าคือเป็นไฟฟ้าคือการปิดไฟฟ้าโดยที่เราไม่ต้องเอื้อมใช้กำลังเยอะนะครับ แล้วตัวนี้เองเนี่ยนอกจากที่เป็นประตูไฟฟ้า ส่วนนี้เองเนี่ยจะมีเรื่องของเซ็นเซอร์ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ดูนะไปกดนี้นะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ มีเซ็นเซอร์กันสมมติในกรณีที่เรามือไปโดน แล้วเราอยู่ตรงนี้จะไม่ได้หนีบเราแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ อันนี้ปลอดภัย ด้านหลังนะครับ พื้นที่เรียกว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะพอสมควรเลยครับ คือถ้าเราเลื่อนเบาะขึ้นไปด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้เก็บของได้เยอะเลย เก็บรถเข็นต่างๆ เก็บของถุงก๊อฟเรียกว่าคันนี้ตอบโจทย์ประโยชน์ใช้สอยมากนะ เรื่องฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยโอเค ไฟท้ายเนี่ยยังเป็นไฟท้ายเขาเรียกไฟท้ายตัวใสนะครับ ที่เป็นขาวแดง แต่เป็นใสที่โดยที่เป็นไฟท้ายอยู่ด้านนี้ สภาพยังถือว่าสวยงามมาก ไฟท้ายเนี่ยในสเปคตอนประมาณปี 2007 เนี่ยค่อนข้างเต็มมาก รถเป็นรถญี่ปุ่นนำเข้าแท้ๆ ดูนี่สติกเกอร์เดิมๆนะ อันนี้เขาเรียกสติกเกอร์มลภาวะของญี่ปุ่นเองนะครับ ที่เขาจำกัดเลยว่าคันนี้มันถูกตรวจสอบมาแล้วว่าไม่ทำมลพิษต่อ แวดล้อมเขานะ อันนี้คือง่ายๆรถญี่ปุ่นแท้ดูตรงนี้เลยสำหรับล้อนะครับยังเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะ ที่ใช้คำว่าทุกอย่างยังสเปค standard อย่างเดียวที่ได้เลย ความนุ่มนวลยังเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ แล้วยางก็ยังปีค่อนข้างใหม่อยู่นะครับ ก็ยังใช้อีกปีหนึ่งสบายๆนะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 นะครับ ที่จะมีตัวไฮบริดนะครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขับด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้ควบคู่กันไปนะครับ ในส่วนนี้เองนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์ในเครื่อง 2.4 เนี่ย ก็เรียกขุมกำลังก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าก็คือทำงานได้ดีมากนะครับสำหรับคันนี้เอง โอเค ขออนุญาตดูเครื่องก่อนนะครับ อ๋อโอเค เครื่องถือว่ายังสมบูรณ์นะครับ ถือว่ายังใช้ได้ครับ ชุด control ต่างๆของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็เรียกว่าสมบูรณ์ครับ ยังใช้ได้ครับตัวนี้ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยเขาเปลี่ยนมาแล้วประมาณสัก 2 ปี 3 ปีประมาณนี้ครับ เป้เชื่อว่ายังใช้ได้อีกระยะยาวๆพอสมควรนะ ก็ไม่ต้องห่วง คือถึงยังไงก็ตามในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย ปัจจุบันนี้มันมีทางเลือกแล้วครับ มีทั้งจะเป็น BlueVolt หรือแบรนด์อื่นๆต่างๆ มากมายนะครับที่สามารถมา support กับส่วนนี้ แต่ในส่วนตัวที่เป้เคยได้สัมผัสก็คือทาง BlueVolt เองฟังก์ชันในการ support นะครับกับรถในแต่ละรุ่นนะครับในแต่ละการรับประกันต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ถ้าใครสงสัยในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดโทรมาสอบถามไปได้นะครับ ภายในคันนี้ หูยกว้างขวางมากค่อนข้างใหญ่เลยครับ ใช้คำว่าสีน้ำตาลแล้วกันครับ สลับกับตัว ลายสีเทานะครับ แล้วก็ตัดมาด้วยสีครีมนะครับ โดยที่ต้องบอกก่อนว่ายังสะอาดสะอ้านมากนะครับ ถือว่ายังสภาพดีไม่ว่าจะพวงมาลัยนะครับ หรือส่วนต่างๆนะครับ ก็มีในส่วนของหัวเกียร์นิดนึงที่เป้รู้สึกว่า จับเยอะใช้งานเยอะนะครับ ที่มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยแต่น้อยจริงๆใช้คำว่าน้อยมากนะครับแอร์นะครับจะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ ก็สามารถปรับฟังก์ชันได้ตามที่เราต้องการเลย ในส่วนของฟังก์ชันพิเศษนะครับ นี่จะมีการเขาเรียกว่าสามารถเปิดปิดนะม่านด้านหลังนะครับคือหลังสุดเนี่ยได้เลยนะครับ จากจุดนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นม่านด้านข้างนะครับของคนนั่งนะครับ ก็สามารถปิดเปิด ใช้คำว่าไฟฟ้าครับ สะดวกสบายมาก คนขับทำให้ได้ทุกอย่างครับ เรียกว่าครอบครัวเนี่ยภรรยาหรือว่าไม่ว่าลูกๆนี่คง happy มาก สมมติร้อนเนี่ยบอกบ่นร้อนนี่ กดม่านตัวเดียวปุ๊บจบเลย อันนี้ฟังก์ชันดีนะครับ และสำหรับคันนี้เองนะ ต้องบอกก่อนไม่ได้พูดกันนานนะ ในส่วนของ Airbag นะครับ ในระบบความปลอดภัย คันนี้ให้มาแบบโหถ้าย้อนไปเมื่อปี 2007 10 กว่าปีอะ Airbag รู้สึกว่าจะ 6 ลูกเลยนะเนี่ย 1 2 3 4 แล้วก็เป็นด้านหลังเนี่ยนะครับ อีก 2 ลูกหู6ลูกเลยนะสำหรับรถไซส์ขนาดนี้ เรียกว่า safety มากอะพอรถในระดับที่แบบ segment สูงๆ ในฟังก์ชันเยอะๆนะไม่ว่าโตโยต้าเขาจัดสรรมาได้ดีนะสำหรับตัวฟังก์ชันความปลอดภัยเนี่ย อันเนี้ย ใช้ได้เลยนะครับด้านหน้าจะมีตัวในส่วนของเป็น moonroof แล้วกันสำหรับเราสามารถกระดกได้นะครับ ตรงนี้เราก็เปิดปิดแสงอะไรเองได้นะครับ ในส่วนนี้ แต่ว่าในส่วนของด้านนี้จะเป็นซันรูฟนะครับที่สามารถ ปิดเปิดจากจุดนี้ได้เลยนะครับ หลังคาเป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ก็เรียกว่าใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะสำหรับคือเรียกว่าคนขับทำงานได้ทุกที่หมดเลย ใช้งานแทนทุกคนหมดเลย ฟังก์ชันในการปิดเปิดประตูไฟฟ้าฝาท้ายไฟฟ้านะ จะอยู่ทางด้านนี้ทางด้านซ้ายเนี่ยของคนขับเนี่ยทั้งหมดนะ ก็เรียกว่าทุกอย่างอ่ะคนขับทำให้คุณหมดแล้ว คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับ มีหน้าที่นั่งนั่งได้อย่างเดียวเลยครับ คนขับนี่ต้องเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะ สุดยอดเลย คือทำให้ทุกอย่างนะครับ เพราะฟังก์ชันทุกอย่างอยู่ที่เขาหมดเลย แทบจะไม่มีจุดอื่นเลย โอ้โห เยี่ยมสำหรับภายในด้านหลังนะ โอ้โห ให้ความรู้สึกสบายมาก อยากเป็นคนนั่งบ้างจังเลย พอมีใครขับให้ได้ไหมนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะ สรุปถือว่าจอใหญ่มาก จอใหญ่พอที่จะแบบยืนขึ้นไปได้เลยครับ จอกว้างมาก คือแบบจอกว้างเลยแบบเนี่ยทั้งตัวเลยสบายๆเลยอ่ะ ฟังก์ชันดีจังเลยอ่ะ เด็กๆคงชอบอ่ะ เวลาไปทะเลนะ อุ้มแบบรับลมอะไรพวกนี้ครับไปว่า ค่อนข้างดีเลยนะครับสรุปนะครับ แต่ว่าตัวนี้เองยังเป็นเขาเรียกของ manual นะ สวิตช์ปรับแอร์ทั้งหมดนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะ บวกลบปรับโหมดปรับอุณหภูมินะ เราสามารถปรับทางโซนด้านหลังเนี่ยจากจุดนี้ได้เลยไม่ข้องเกี่ยวกับด้านหน้านะ แล้วตรงนี้เองก็น่าจะอัปเกรดมาแล้ว น่าจะเป็นทีวีนะครับที่ติดรถมานะครับ ยังใช้งานได้อยู่ สามารถดูได้ครับนี่คอนเสิร์ตอัศนีวสันต์โอ้โหเป็นไงสุดยอด เป้ว่าฟังก์ชันนี้เด็กๆ น่าจะชอบ แต่เป้เชื่อว่าทีวีอันนี้เขาน่าจะถูกปรับเปลี่ยนมาแล้ว เพราะว่าจำไม่ผิดว่าถ้ามีทีวีมันจะไซส์เล็กกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะสบายตา เขาเรียกคนด้านหลังดูก็มันจอใหญ่นิดนึงอะครับ ก็อันนี้เรียกว่าดี ฟังก์ชันของแอร์ต่างๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าอิสระทุกช่อง ทุกคนมีช่องแอร์เป็นของตัวเอง ทุกคนมีไฟส่องหนังสือเป็นของตัวเอง เรียกว่าฟังก์ชันนี้อเนกประสงค์มากนะสำหรับทุกๆคนในทุกตำแหน่งของการนั่งได้เลยนะครับ สำหรับในส่วนของหน้าปัดไมล์นะครับ หน้าปัดไมล์คันนี้ก็ดูง่ายๆครับ ก็คือจะมีในส่วนของไมล์ความเร็วนะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ โดยที่ในส่วนของเกจน้ำมันนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายสุดนะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสเกลครับ ในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับไฮบริดนะครับ ที่มันกำลังชาร์จอยู่นะครับ เป้แนะนำนะครับ ถ้าใช้งานรถไฮบริดไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตามนะ ในการชาร์จสำคัญมากนะครับ มันเป็นการบำรุงรักษาอย่างแรกเลยที่คนขับรถไฮบริดควรจะพึงระวังไว้ ก็คือว่าในการชาร์จแนะนำให้ชาร์จในถึงสเกลที่เขาตั้งไว้นะครับ สมมุติเขาตั้งไว้ที่ 95 และตัดแล้วถึงดับเครื่อง ในกรณีที่เวลาเราขับรถใกล้ๆนะครับ อันนี้เป้แนะนำเลยนะครับ เพราะว่า memory ทุกอย่างของแบตเตอรี่มีความจำทุกอย่างนะครับ ที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องที่ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ สมควรอย่างยิ่งเลยนะครับ คันนี้วิ่งมาแล้วนะครับ ประมาณ160,000กว่าๆแล้วครับ ถือว่าปี 2007 ก็สำหรับเป้ถือว่าไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้เยอะมากมายนะ ถือว่ากลางๆ ใช้คำนี้กลางๆแล้วกัน ในส่วนนี้เองถ้ามองดีๆ จะมีตัวเกจมาตรวัดทางด้านขวามือที่ทางเจ้าของเนี่ยติดเพิ่มเติมมาก็คือในของญี่ปุ่นเนี่ยในเรื่องของความร้อนเนี่ยอุณหภูมิความร้อนเนี่ยมันจะไม่มีสเกลเหมือนกับบอกว่าอุณหภูมิเท่าไหร่กี่องศาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะมีเป็นสัญญาณไฟเตือนครับที่จะโชว์ว่าตรงตอนนี้นะมันจะ heat แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยความสบายใจของพวกเราเองอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอย่างนั้นเราติดเซ็นเซอร์เพิ่มดีกว่าเพื่ออย่างน้อยเรารู้คงอุณหภูมิของตัวเกจวัดอ่ะไว้ว่าตอนนี้อุณหภูมิของเครื่องยนต์อยู่ที่เท่าไหร่อุณหภูมิน้ำนะครับประมาณนี้ครับก็เรียกว่าทำให้อุ่นใจได้นะครับก็มีการติดเพิ่มเติมมาแล้วนะครับไม่ได้อยู่ในตำแหน่งรกหูรกตาถือว่าอยู่ในมุมที่ควรอยู่ใช้คำนี้แล้วกันก็สวยงามดีก็ไม่น่าเกลียดนะครับตัววิทยุนะครับที่ติดมาจากญี่ปุ่นเลยครับเพราะว่าฟังก์ชันของตัวนี้เองเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันในการโชว์สถานะนะครับในการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยครับ ก็คือเขาจะบอกว่าปัจจุบันนี้ใช้กำลังมอเตอร์อยู่หรือใช้กำลังเครื่องยนต์ที่กำลังปั่นมอเตอร์หรือใช้ปั่นอินเวอร์เตอร์เพื่อให้ชาร์จเข้าที่แบตเตอรี่นะครับในส่วนนี้เองก็คือจะมีหน้าปัดโชว์สถานะนะครับแต่ว่าบังเอิญแค่เป็นภาษาญี่ปุ่นอาจจะดูยากนิดนึงนะครับแต่เป้เชื่อว่าพอเราคุ้นหูคุ้นตาก็ไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่ครับถ้าใครอยากจะปรับเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ย เป้แนะนำว่าติดเพิ่มเติมก็ได้ครับคือแยกฟังก์ชันไปเลยอะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้นะคนที่เคยขับรถเก๋งทั่วไปนะครับคือถ้าสเกลประมาณพวก Camry Accord เนี่ยขับคันนี้ก็จริงๆขับง่ายกว่านะลำตัวรถเขาเรียกยาวกว่ากันไม่เยอะหรอกครับนิดหน่อยเองแต่จุดประสงค์คือกระจกบานหน้าที่ใหญ่มากในส่วนนี้เองเนี่ยทำให้เราอ่ะขับแล้วสบายตาและมองง่ายมากคือง่ายอ่ะมุมอับแทบจะไม่มีเลยสมรรถนะนะในความนุ่มนวลนะเทียบกับพวก SUV พวก Fortuner เป้ก็เชื่อว่านุ่มนวลกว่านะครับยังไงก็ดีกว่าแน่นอนนะประโยชน์ใช้สอยก็จะแตกต่างกันออกไปซึ่งตัวนี้เองก็อาจจะเหมาะกับบางทีมีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยขึ้นลงไม่สะดวกสำหรับคันนี้เป้ว่าสะดวกแน่นอนครับนะสำหรับ การใช้งานแบบนี้ อย่างนั้นวันนี้นะครับเป้ขออนุญาตนะครับสรุปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็น Toyota Alphard นะครับ 2.4 Hybrid นะครับตัว E4 นะครับสีขาวมุกไมล์ประมาณ 160,000 กว่านะครับคันนี้นะครับเป้ขออนุญาตนะครับตั้งราคาอยู่เพียง 569,000 บาทครับเป็นราคาที่เขาเรียกว่าโอ้โห ออกใหม่ร่วม3ล้านกว่าบาทนะครับคันนี้เหลือราคาเท่านี้โอ้โหได้ใช้รถสมรรถนะขนาดนี้นะเป็นรถไฮบริดด้วยนะครับเรียกว่าประหยัดกันด้วยนะครับในส่วนนี้ก็แนะนำนะครับว่า สามารถใช้ได้ครับรถไฮบริดปัจจุบันนี้เราไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่าเรามีบริษัทต่างๆนะครับที่นำเข้าในเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยในการนำเทคโนโลยีนะครับใหม่ๆนะครับที่สามารถมา support ในส่วนคนใช้รถแบตเตอรี่ไฮบริดได้เนี่ยส่วนนี้เองก็คือใช้คำว่าไม่ต้องกลัวแล้วครับ เรียกว่าสบายๆเลยนะ เราสามารถใช้ได้แน่นอนนะครับคันนี้กับรถไฮบริดแบบนี้นะครับ ยังไงตามนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับสำหรับ Channel P Test Car ด้วยนะ แล้วก็ทางเรานะครับมีรับซื้อรับรีวิวขายรถยนต์ครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ใครสนใจในส่วนไหนก็ตามนะครับ มีคำถามนะครับต่างๆ ที่จะสอบถามในเรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับรถนะ ยังไงลองโทรมาครับที่เบอร์ 0865645521 ครับ เป้จะพยายามหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับ และเป็นคำตอบที่ใกล้เคียงที่สุด คือบางทีอาจจะไม่ลึกมาก แต่พยายามจะหาข้อมูลมาให้นะครับ ให้เป็นประโยชน์กับทางลูกค้าเองนะครับ ยังไงวันนี้เป้ขออนุญาตนะครับ ลาไปก่อนนะครับ โอเค สวัสดีครับ